สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวสามัคคีนะคะ ประจำวันที่สองสิงหาคมหกห้านะ ทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะ สำหรับตัวเด่นของเราก็คือสามกับหก ตัวรองก็คือสี่กับเจ็ดนะ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามห้า สามเจ็ดเด้อ หกศูนย์ หกสอง หกสาม หกสี่ หก มันจะมีเบิ้ลในตัวนะคะ สามสาม หกหก สี่สี่ เจ็ดเจ็ดเด้อ หกเจ็ด หกเก้า สามหกศูนย์ สี่เจ็ดหนึ่ง สามเจ็ดห้า สี่เจ็ดหกนะ สามหกหกสาม สามเจ็ดเจ็ดสาม สามสี่สี่สาม เจ็ดสี่สี่เจ็ด เจ็ดหกหกเจ็ดนะคะ ต่อไปลาวเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือสองกับห้า ตัวรองก็คือสี่กับเจ็ด ก็สองศูนย์ สองสอง สองสาม สองห้า สองเจ็ด สองเก้า ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าเก้า สองห้าหนึ่ง เจ็ดสองห้า เจ็ดสี่สอง เจ็ดหนึ่งสี่ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ อย่าลืมเอาลาวเฉพาะกิจขึ้นไปซื้อกับลาวสามัคคีด้วยนะ ลาวเฉพาะกิจอย่าลืมมาไปซื้อลาว วี ไอ พี ด้วยเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่กด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้นะคะ เฮงๆปังๆค่ะ